พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็เอาหญ้าคาไปปูนั่ง ก็ไปมองทิศทางว่าจะนั่งตรงไหนเหมาะที่สุดไปเห็นต้น อัศพฤกษ์ มันร่มมันหนาหน่อย ก็นั่งอยู่ใกล้ๆแม่น้ำนั่นแหละห่างจากฝั่งไปมันสัก500 เมตรได้ไหมประมาณนั้นนะจากฝั่งไปก็เดินอาบน้ำเสร็จก็ไปได้ยาคาไปปูก็นั่ง นั่งตรงนั้นแหละ ปัจจุบันเขาเรียกว่าต้นโพ ชื่อเดิมมันชื่อว่าอัศพฤกษ์แปลว่าต้นกลีบม้า มันเหมือนเท้าม้ารอยกลีบม้า อัศะแปลว่าม้า นั่งตรงนั้นแหละก่อนจะนั่งก็ตั้งอธิษฐานว่า ก็เราลอยถาดแล้วก็ เกิดอัศจรรย์ใจว่าเราน่าจะตรัสรู้แล้วน่าจะความเด็ด ก็อธิษฐานว่า แม้หนังจะเหือดเลือดจะแห้งจำได้เนาะ ถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะไม่ลุก ก็นั่งเลยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกหันด้านหลังให้คนต้นโพ แล้วมีอะไรอีกพญามาร พญามารอยู่ชั้นสวรรค์ชั้นสูงสุดเลยนะ มารเนี่ย ไอ้พญามารเขาเป็น มารว่าไม่อยากให้ใครนี่หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด พอเห็นพระพุทธเจ้าแล้วก็จะไปขัดขวาง ใช่ไหมก็ยกทัพเลยนะ เอาขี่ช้างช้างก็ช้าง ช้างเทพมันเนี่ยไม่ได้ช้างเหมือนบ้านเรานะช้างมาจากสวรรค์เหมือนกันนะ เขาว่าสวัตตีมารอยู่สวรรค์ชั้น ปรนิมมิตวัสวัตตีนะอยู่สวรรค์ชั้นนี้นะ ขี่ช้างตัวนี้ช้างชื่ออะไรนะ ครีเมฆ ครีเมฆ เดี๋ยววัดเราจะมีช้างตัวนี้อยู่นี่นะโยมนะช้างทั้งหมด16ตัวนะมีช้างครีเมฆพุทธเจ้าว่าช้างตัวนี้จะได้เกิดเป็นพระปัจเจพุทธเจ้าได้รับพยากรณ์ด้วยนะ เพราะสำนึกผิด ตอนนั้นพญามารขี่มาทำร้าย มาทวงที่บอกให้ลุก ทางไงท่านก็ไม่ลุก ท่านบอกว่าท่านได้มาโดยชอบธรรมพญามารก็เนรมิตต่างๆโอ้ยฟ้าถดินดม ฟ้าถล่มดินทลายพายุฝน ฟ้าผ่า ทั้ง สารพัดที่ทำให้หวาดกลัวถือ อาวุธมาไม่ได้มาคนเดียวนะยกทัพมาด้วยนะ และในที่สุดพุทธเจ้าก็บอกว่าเราได้มาโดยชอบธรรมที่นั่งตรงนี้จะตู่ไม่ได้ พญามารบอกว่าเป็นของพญามาร ถามว่า ต้องลุกเพราะเป็นที่ของพญามาร พญามารก็ถามลูกน้องว่าถ้าไม่เชื่อถามลูกน้องบริวารนี่ที่ทัพเนี่ยว่าเป็นพยานได้ว่านี่เป็นของเขาจริงๆทุกคนก็บอกว่าใช่เป็นของพญามาร เจ้าชายสิทธัตถะตอนนั้นนะพระเจ้าบอกว่าไม่ใช่นี่เป็นที่ของพระองค์เอง ว่า ท่านได้มาด้วยการบำเพ็ญบารมีทั้ง10พระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นนะบารมี10ทัศนะแล้วก็บำเพ็ญมาด้วย จริยาทั้งสาม ได้มาด้วย มหาปัญจมหาทาน คือบริทานทรัพย์สมบัติบริทานลูกบริทาน บุตร บัตรบุตรภรรยาร่างกายทรัพย์สินปราสาทถึงได้มา เรา ปณิธานว่าเราจะบำเพ็ญเพื่อเป็นพุทธ เป็นอะไรเนี่ยยาตัถะจริยาเพื่อจะส่งเคราะห์ญาติ เราจะ บำเพ็ญมาพุทธ ตัถะจริยาจะเป็นพุทธเจ้าเราบำเพ็ญมาเพื่อจะให้ ญาติต่างๆนี่บรรลุธรรมแล้วบารมีตั้งแต่ให้ทานบารมีศีลบารมีไล่ไปเรื่อยทั้ง10อย่าง พญามารบอกว่าแล้วใครเป็นพยานที่ว่าทำมาเยอะแยะนั่นเนี่ยท่านบอกไม่มีแต่ฟ้าดินย่อมเป็นพยานเราเคยได้ยินคำนี้เนาะฟ้าดินย่อมเห็นไม่มีใครเห็นหรอกเห็นพยานท่านเอามือชี้ลงดินนี่นะแผ่นดินไหวยอม แผ่นดินไหวยิ่งใหญ่เลย จนพญามารนั่นเนี่ยอยู่ไม่ไหวช้างนั้นคุกเข่าเลยเพราะน้ำท่วมนะ นั่นเนี่ยคือก้มลงข้างหลังพญามารก็ตกลงมา ในที่สุดพระพุทธเจ้าของเราก็ชนะ พญามารก็ แยกสลายหายไปพระเจ้าได้บำเพ็ญจนบรรลุ ธรรมบรรลุธรรม ท่านเจริญอานาปานสติ ไม่มีกรรมฐานอย่างอื่นนะดูลมหายใจเขาเรียกว่าอานาปานสติเป็นกรรมฐานพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์บำเพ็ญอย่างนี้ ทำอย่างนี้เขาว่าเป็นร่องรอยของพระอริยเจ้า เป็นอย่างนี้นะ พอหัวค่ำก็เห็น อดีตเก่าๆร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติพระพุทธเจ้าว่าเกิดเป็นใครเป็นใครมาก่อนเรียกว่าเป็นบุพเพนิวาสานสุยานตอนหัวค่ำเรียกปฐมยามพอยามกลางก็จตูปปาตญาณเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดดับโยกย้ายของสรรพสัตว์ทั้งหลายว่า พวกเรานั่งตรงนี้ตายแล้วจะไปเกิดเป็นอะไรพุทธเจ้ารู้แล้ว ก่อนที่จะมาเป็นยายโยมไพลินเนี่ยมาจากสวรรค์ชั้นไหนรู้แล้ว เขาบอกเห็นความ เกิดขึ้นและดับไปของสรรพสัตว์แล้วก็จรสว่างอรุณขึ้น เขาว่า ยามสุดท้าย ตรัสรู้อาสวัคยญาณว่าเป็นผู้กิเลสหมดสิ้นเป็นพระพุทธเจ้าเรียบร้อยแล้ว ก็สว่างขึ้นพอดีเลยนี่คือความอัศจรรย์อันที่สอง อาจารย์ที่สามคือวันปรินิพพาน วันปรินิพพานก็อัศจรรย์อีก พุทธเจ้าก็ฉันอาหารของใครของ สุกรมัทวะ ของนายจุนทะจำได้ไหมโยมหรือลืมหมดแล้ว ลืมก็ต้องทวนเพราะนั่นหรอก <laughs> พอ ข้าวสุกรมัทวะเสร็จแล้วก็ถ่ายท้องเห็นไหม ถ่ายท้อง อาการนั่นแหละพูดภาษาที่เราเข้าใจนะเสร็จแล้วเนี่ย พุทธเจ้าก็หมดแรงแล้วไปถึงเมืองอะไรเมือง กุสินารา แฟนมันระ แฟนมันระของ กษัตริย์มันระกษัตริย์นี่แหละนะ ก็ให้พระอานนท์ปูอาสนะที่เตรียมตัวจะนอนโดย อนุฏฐานะสยาตไม่ใช่สีหสยาตนะถ้าสีหสยาตเนี่ยนอน ตะแคงข้างขวาเหมือนกันแต่จะมีเราสังเกตดูที่แขนนะโยมนะถ้าแขนตั้งอย่างเงี้ย ก็ว่าสีหสยาตเอามือตั้งอย่างนี้เราจะเห็นพระหลายๆรูปนะพระพุทธรูปปางนี้ มีไหมในนี้ ถ้าแขนอย่างนี้ตั้งเป็นฉากนี่นะเป็นสีหสยาตนอนเหมือนราชสีห์นอนพร้อมจะตื่นนอนแบบมีสติแต่ถ้าอนุฏฐาสยาตนี่คือเอามือแนบแก้มอย่างเงี้ย แนบอย่างนี้นะฮะคือนอนแล้วไม่ลุกอีกแล้วนอนครั้งสุดท้าย ท่านก็ ปรินิพพานในระหว่างต้นไม้ทั้งคู่ต้นก็เป็นต้น สาระอีกก็ได้ บ้านเราเรียกว่าต้นรัง นี่ก็มาปลูกแล้วท่วมหัวแล้วยังไม่เกิดดอกนะดอกจะสีเหลือง ถ้าใครอยากเห็นก็ไปดูที่พระแท่นดงรังเนี่ยงูดงรังที่เมืองกาญนะ ในวัดนั้นก็หดนั่นดงรังแต่บ้านเราก็นิยมมาปลูกเอาต้นดอกสีชมพูใหญ่ๆเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะ เป็น ดอกระเบิดดอกอะไรก็ไม่รู้นะเป็นต้นระเบิดแต่มันก็สวยเหมือนกันเนี่ย แต่บางคนเรียกว่าต้นสาระไม่ใช่นะคนละพันธุ์กัน ถ้าพันธุ์อินเดียจริงๆคือพันธุ์นี้บ้านเราเรียกว่าต้นรัง ดอกเหลืองๆเหมือนดอกพยอมหอมมันก็บานตั้งแต่โคนถึงยอดเหมือนกันนะ ตอนที่พระเจ้าปรินิพพานนี่มีดอกไม้ร่วง โรยลงมาเต็มพระบูชาพุทธเจ้า จุน จากสวรรค์ ผงหอมๆโรยลงมา ดอกไม้สวรรค์ลงมาบูชาพุทธเจ้านะเป็นดอกใหญ่ๆเหมือนกระล่มนะโยมมีสวรรค์เท่านั้นที่อื่นไม่มีมาบูชาพระพุทธเจ้า ในขณะที่พระเจ้าปรินิพพาน ขณะนั้นนะ ไม่เคย ใครมีอาการอย่างนี้ตอนปรินิพพานนะ ท่านก็สั่งเสียหลายๆอย่างว่า กระดูกของพุทธเจ้านั้นนะต้องไปทำยังไง ต้องบรรจุเป็นเจดีย์คนที่จะบรรจุในเจดีย์ก็มี4ประเภทแค่นั้นนะโยมนะ หนึ่งก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอากระดูกอัฐิเนี่ยบรรจุเจดีย์ให้มหาชนคนได้เห็นได้กราบได้ไหว้จะไม่ไปสู่อบายภูมิคือปกป้อง ไม่ไปสู่อบายได้แล้วก็ พระปัจเจกพุทธเจ้าอันที่สองนะสามารถเอาบรรจุใส่สถูปเจดีย์ได้ อันที่สามคือพระอรหันต์ สามพระอรหันต์ที่สี่คือพระเจ้าจักรพรรดิกระดูกคนอื่นไม่ควรเอาไปเข้าไม่ในก็ ในเจดีย์นะเพราะมันจะมีโทษด้วยไม่เหมาะสมตั้งสี่ประเภทนั้นนะแม้เป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็ไม่ควรจะบรรจุนะเขาจึงไม่อนิยม กระดูก คนธรรมดาหลวงพี่หลวงอาหลวงน้าหลวงปู่ไปบรรจุนะบรรจุก็เป็นเจดีย์ของลูกได้แต่ไม่เป็นเจดีย์ของมหาชนคนที่มีศรัทธากราบไหว้นะ ให้คนได้กราบไหว้ นี่คือเหตุเกิดขึ้น3อย่างที่เป็นวันอัศจรรย์ เป็นปกติของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เป็นอย่างนี้ ต้องปรินิพพานต้องเป็นอย่างนี้ ตรัสรู้ต้องเป็นอย่างนี้ประสูติอย่างนี้เหมือนกันหมดเลย ท่านอุปมาเปรียบเสมือน เวียนที่มันไปเก่า มันลำแรกที่มันวิ่งไปนะโยมนะเวียนปัจจุบันก็น่าจะเป็นรถเนาะรถลำแรกเวียนลำแรกที่วิ่งไปมันจะมีรอย เป็นร่องรอยเก่า เวียนลำที่สองวิ่งไปก็วิ่งตามรอยเก่าไป พระพุทธเจ้าทุกๆองค์ก็เป็นอย่างนี้หมดเลยต้องยังไงต้องอยู่ในท้อง10 เดือน ต้องยืนประสูติต้องตรัสรู้ที่โคนต้นไม้ ที่พุทธคยาตรงนี้นะพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ต้องตรัสรู้ตรงนี้ บางครั้งเรียกว่าสะดือโลกด้วยซ้ำไปนะตรงนี้นะจึงเป็นที่อัศจรรย์ แล้วอัศจรรย์อย่างหนึ่งหมดเวลาแล้วโยม อัศจรรย์อย่างหนึ่งเมื่อวานนี้ มีช่างโทรมาหาอาตมาดูไม่ให้อาตมาเตรียมตัวเลยว่าวันนี้เที่ยงครึ่ง รถเคนว่างจะมายกยอดเจดีย์ขึ้นสู่ยอด วันไหนก็ไม่ว่างวันไหนก็ไม่ว่างอยู่ๆนัดอาตมาเมื่อวานตอนบ่าย ว่าอาจารย์พรุ่งนี้รถว่างจะมายกยอดเจดีย์อาตมาบอกอ้าวถืออัศจรรย์ของวัดเราก็แล้วกันไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะก็เลยแจ้งผู้มีบุญใครไม่มีธุระก็อย่าเพิ่งรีบกลับช่วยกันยกจะนิมนต์พระมัสยันโตโทรไปอาจารย์ประโมทอาจารย์หนองปิงอาจารย์ปริญญามาหน่อยมาหน่อยรีบๆมาหน่อยเที่ยงครึ่งนะทำบุญเสร็จทุกคนรีบมาหน่อยเพราะไม่ได้เตรียมงาน ก็จะยกขึ้น หมดยอดเลยนะ โพดก็โอ้โหเป็นบุญเหลือเกินมันไม่ได้แจ้งใครเลยนะถือว่ามาแจ้งที่นี่กันมันแจ้งไม่ทัน ไม่เหมือนตอนยกพระ คนที่เคยทำบุญร่วมกันบริจาคมา100 200 1,000 2,000 10,000 20,000วันนี้เราถือว่าเราได้ยกยอดกันแล้วกันนะไม่มีงานแต่จะมีดอกไม้โปรยหน่อยมีพระสงฆ์เชียนโตหน่อยเพราะว่าช่างเขา นัดรถไม่เคยว่างเลยอยู่ๆบอกว่างวันนี้วันเดียวท่านก็ยาวนานช่างเขาก็อยากให้เสร็จๆอยากจะส่งงาน ก็เลยบอกอาจารย์พรุ่งนี้เที่ยงครึ่งเดี๋ยวรถเข็นจะมายกอันนี้ขึ้นนะ เพราะเราไม่ได้เคยกำหนดว่าจะจัดงานเพราะเรายกพระ สี่แผ่นดินขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นงานแล้วก็จะงานบรรจุอย่างเดียวแต่งานยกยอดเจดีย์จะไม่ทำพิธีหรอกแต่มันตรงกับวันนี้วันยังไงวันนี้เราก็เป็นเราจะมาบูชาอยู่แล้ว ตอนที่ดอกไม้โปรยมาตะกี้ตอนพระเจ้าปรินิพพานนั่นแหละไปทูลถามพระนนท์ว่าดอกไม้มาจากไหนดอกใหญ่ๆเหมือนร่มเนี่ยพวกดอกมณฑารพมาจากสวรรค์ เทวดามาบูชาเทวดามาเต็มสวนเลยนะจนพระอุปวานะให้ถอยออกไปให้ถอยออกไปใช่ไหม ที่เราเรียนว่าให้เทวดาได้เห็นพระพุทธเจ้าครั้งสุดท้ายบ้าง พุทธเจ้าก็บอกว่าการบูชาที่มีอานิสงส์มากนั้นมันมีสองอย่างการบูชานี่อามิสบูชา คือดอกไม้เครื่องใช้เครื่องหอมอะไรต่างๆเนี่ยที่เราบูชาเนี่ยถ้าบอกบูชาประเภทนี้สู้ปฏิบัติบูชาไม่ได้นะ บูชาคืออะไรคือเราสมาทานศีลเป็นอย่างนี้เอานำไปปฏิบัตินี่ยอดเยี่ยมที่สุด มีอานิสงส์มากจะหาประมาณไม่ได้การบูชาใดๆ แม้การฟังธรรมก็เพิ่มเสริมปัญญาให้เราเนี่ยเรามีโอกาสแม้เราปฏิบัติบูชาไม่สมบูรณ์แต่เราก็ได้อามิสบูชาคือดอกไม้ของหอมที่โบราณ พาทำของวันนี้เราจะยกเป็นพุทธบูชาภาคค่ำก็จะสวดมนต์แล้วก็ เวียนเทียนกันทุกๆวัดอยู่แล้วล่ะนะเดี๋ยวภาคค่ำเราจะไปสวดมนต์ที่ศาลาหลังใหญ่แล้วก็เวียนเทียนรอบ ลานเจเรือน ศาลานั่นแหละนะมันเผื่อ มันสะอาดสะอ้านกว่าถ้าไปเนี่ยช่างเขาทำงานอยู่ไม่สะดวกนะให้มันเรียบร้อยก่อนเพราะงั้นเราจะมีกิจกรรมภาคค่ำ คือสวดมนต์เวียนเทียนที่ศาลาโบสถ์แต่เที่ยงครึ่งโยมไหนไม่มีธุระหรือมีแล้วรีบมาก็แล้วกันนะ บอกเฉพาะผู้มีบุญนะ จะพาทำ พระสงฆ์ยกขึ้นยันโตแล้วก็โยงสายสิญจน์ให้เสร็จพิธีใน กี่ปีจะมีอีก ไม่มั่นใจชีวิตหนึ่งครั้งหนึ่งเท่านั้นอาตมาก็คิดว่าไม่ได้ทำอีกแล้วล่ะ ทำอันนี้อันเดียวก็ใครอยากได้บุญใครมีบุญ บารมีที่เราเคยร่วมบำเพ็ญร่วมกันมาก็ขอเชิญนะเราทานอาหารเสร็จจะพักผ่อนก่อนก็ได้เที่ยงครึ่งไม่นานหรอกนี่มันจะ10 โมงแล้วนะ2 ชั่วโมงเสร็จๆประมาณชั่วโมงเสร็จๆนะก็ขอฝากโยมไว้นะขอ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ตั้งใจมาให้ทาน มาสมาทานศีลในวันพิเศษเป็นวันมงคล เป็นวันที่พวกเราชาวพุทธทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นศรีลังกาพม่าลาวไทยเขมร เวียดนาม ที่นับถือพุทธศาสนาก็ ทำการสักการะบูชาฉลอง วันวิสาขบูชาเป็นวัน วิสาขเดย์ ทั่วโลกที่นับถือพุทธศาสนาบุญกุศลที่พวกเราได้บำเพ็ญร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นชาติใด วรรณะใดประเทศใดภาษาใดก็ล้วนแต่มา ล้วนรวมกันมาเป็นตบะเดชะพระปัจจัยเสริมส่งให้ชีวิตครอบครัวการงานสุขภาพของท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขโดยทั่วกันทุกท่านทุกประการด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลกันเนาะ ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัมเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา ติโย วิวาชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต วันตรายโยสุขีเท ยุโกภวะอภิวาทนาสีเรสนิจังปจายโนจัตตารโอธัมวาทันติอายุวันโนสุขัง ภารังภวตุสัพพมังคารังขอสัพพมงคลจงมีแด่ท่าน ขันตุสัมพเทวตาขอเล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพ นุภาเวนาด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธรรมานุภาเวนาด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนา ภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแด่ท่านทุกเมื่อเทอญ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ โยมกราบสามครั้ง กราบ กราบ กราบ
ผมสมมติ
เตรียมตัวประเคนอาหารใส่เตรียมตัวใส่บาตรกัน
ของสงฆ์ก่อน
เดี๋ยวแจกของสงฆ์ด้วยนะครับ ตรงนี้แหละ